สวัสดีจ้า สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์รายงานตัวอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำแครอทจ้ะ นี่ ตำแครอทแซ่บๆ แล้วก็มีหมูทอดจ้ะ ข้าวเหนียว สาวสกลบ่ได้มาทักทายพี่น้องหลายมื้อแล้วจ้า เฮ็ดงานแล้วยุ่งๆ เนาะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง สบายดีกันสู่คู่สู่คนอยู่บ่เนาะ ทั้งพี่น้องทั้ง สปป.ลาว แล้วก็ฝั่งเมืองไทย แถบยุโรป สบายดีกันอยู่บ่เนาะจ้า เดี๋ยวสาวสกลก็มาทักทายเนาะจ้า นี่มากิน ฟ้าวกินสิไปเฮ็ดงานอีกแล้วจ้า ลืมบอก ผักก็มีคือเก่าล่ะจ้านี่ มีบักเขือ มีผักชี หมูทอดฮ้อนๆ ทอดมาฮ้อนๆ เลยจ้ะ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำสาวสกล มื้อนี้สาวสกลมาเร็วจ้ะ กินบ่าย 2 โมง เดี๋ยวไปเข้างาน 4 โมงเนาะจ้ะเนาะ มา มาพี่น้องมา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง ติดตามช่องสาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์ สาวสกลก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วสาวสกลก็สิไปเยี่ยมสู่บ้านล่ะจ้ะ อาจสิช้าแหน่จักหน่อย คันไปเร็วมันหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาช้าๆ แต่ว่าชัวร์ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ คันซั้นหลุดทั้งสองฝ่ายเลยแหม สาวสกลจดไว้สู่คนเลยจ้ะที่เข้ามา จดไว้ บุ๊กไว้เลยจ้ะ มา มาเด้อพี่น้อง มา มา มากินนำกันจ้า เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สาวสกลขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ เข้ามาติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กัน จับมือกันย่างไปด้วยกันเนาะจ้าเนาะ พี่น้องทางบ้านเฮาก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้า เห็นบอกโควิดเต็มติดกันหลาย ก็ดูแลเจ้าของดูแลตัวเองเด้อจ้า สาวสกลเป็นห่วงคือกัน ไหนก็คือพี่คือน้อง เข้ามาอยู่ในนี่แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่เป็นพี่น้องกันเนาะจ้ะเนาะ เป็นห่วงกัน ดูแลเจ้าของเด้อจ้ะเด้อ ล้างมือดุๆ ใส่แมส คอมเมนต์คันสาวสกลตอบช้าหน่อยจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ แต่เดี๋ยวสาวสกลจะตอบสุคนน่ะ มาทักทายพี่น้องคิดฮอดเนาะจ้ะเนาะ หลายมื้อแล้วสาวสกลบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้อง ทักทายกับพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง เผ็ด คลิปนี้ก็พอเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ สาวสกลก็มาทักทายมากินให้เบิ่งเท่านี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวสกลคนไกลบ้านฝั่งอิงแลนด์แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย